เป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 
สบายดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาอัปเดตข่าวไอทีกันครับ
สรุปสเปค OnePlus สิบสาม ก่อนเปิดตัว สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ โดยจะได้กล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซลทุกตัว ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Elite ไปดูกันเลยครับ หากว่าเพื่อนๆ เป็นแฟนสมาร์ทโฟน สายพันธุ์นักฆ่าเรือธงแล้วเราก็รอติดตามปลายเดือนนี้ให้ดีนะครับ เพราะว่าทาง OnePlus สิบสาม ใกล้จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วครับ หลังจากที่มีงานข่าวๆว่าจะเปิดตัวในเดือนตุลาคม ล่าสุดวันนี้ได้เปิดตัวพร้อมเปิดเผยดีไซน์อย่างเป็นทางการออกมาแล้ว และตัวเลือกสียืนยันออกมาแล้วครับ ซึ่งในปีนี้ยังคงจะมาพร้อมกับสเปคระดับเรือธงเร็วแรงดุดันไม่เกรงใจใครเช่นเคยนั่นเองครับ โดยล่าสุดนั้นได้มีคลิปทีเซอร์เปิดตัว OnePlus สิบสาม ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ในเวลา สิบหก นาฬิกาตามเวลาในประเทศจีนครับ โดยในคลิปวิดีโอเรายังจะได้เห็นมือถือกันแบบชัดๆ ครบทุกสี ซึ่งดีไซน์รุ่นนี้นั้นมองผ่านๆแทบจะไม่ต่างจาก OnePlus สิบสอง รุ่นก่อนหน้านี้เลยครับ โดยเฉพาะด้านหน้าแทบไม่ได้แตกต่างกันเลย โดยนอกจากจะแตกต่างกันของหน้าจอที่ดูแบนขึ้น ส่วนแผงด้านหลังจะเปลี่ยนจากฝาหลังแบบด้านเป็นกระจกที่มี texture และหนังเทียม รวมถึงกรอบกล้องที่ขยับไปทางซ้ายมากยิ่งขึ้น ในขณะที่ตัวเลือกสีประกอบไปด้วยสีขาว สีดำ สีน้ำเงินเข้ม ตามภาพที่หลุดออกมานั่นเองครับ โดยนี่คือสเปคแบบเต็มๆของ OnePlus สิบสาม ก่อนเปิดตัวนั่นเองครับ โดยในส่วนของวันวางจำหน่ายและราคาคาดว่าทาง OnePlus สิบสาม น่าจะวางจำหน่ายในประเทศสหรัฐ ยุโรป และอินเดีย ทันในช่วงคริสต์มาสของปลายปีนี้ครับ และเมื่อดูจาก OnePlus สิบสอง รุ่นก่อนหน้านี้ รุ่นนี้จะวางจำหน่ายในประเทศจีน ประมาณเดือนธันวาคม จากนั้นประเทศอื่นๆก็ทยอยตามมา และอีกหนึ่งเดือนต่อจากนั้น เชื่อว่าเรือธงปีนี้ก็น่าจะเป็นไปตามไทม์ไลน์เดิมครับ หรือใกล้เคียงกัน โดยส่วนด้านราคา มีข่าวว่ามือถือรุ่นใหม่ น่าจะเปิดตัวราคาเดิมจากปีที่แล้ว หรือไม่แน่ก็จะแพงขึ้นประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ดอลลาร์ เนื่องจาก ซี พี ยู รุ่นใหม่ที่ทรงพลังมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงปีนี้จะได้กล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซลถึง สี่ ตัว และหน้าจอที่สว่างมากขึ้น ดูก็น่าจะคุ้มอยู่นะครับ และถ้าหากมีข้อมูลหลุดออกมาเพิ่มเติม ทางเราจะอัปเดตให้อีกนะครับ
กดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆ ที่จะอัปเดตก่อนใครได้เลยครับ ถ้าหากว่าทางเราผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนขอขอบใจสบายดี